สะใจไหมล่ะ
เพราะแม่เขาถามอยู่ว่าจะให้
เครื่องแบบว่า
โหนี่มันเครื่องร้านกาแฟเลยนี่
ใช่
กี่หมื่นเนี่ย
ปั่นแบบสมูทตี้ สะใจไหมล่ะ
เพราะแม่เขาถามอยู่ว่าจะให้
เครื่องแบบว่า
โหนี่มันเครื่องร้านกาแฟเลยนี่
ใช่
กี่หมื่นเนี่ย
ปั่นแบบสมูทตี้
เออกี่หมื่นเนี่ย
กี่หมื่นอะไรแค่พันกว่าบาทเอง
ไม่เชื่อ
ก็ดูสิไม่เชื่อ เขาเคยซื้อเป็นหมื่น
เขาซื้อร้านกาแฟอย่างเงี้ยเป็นหมื่นเลยหัวแบบเนี้ย
สมัยนั้นกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน
ไม่เชื่อหรอกหลักพันเนี่ย
1,390จาก 2,900
โอ้โดนหลอกแล้วเขา ซื้อเป็นหมื่น
เครื่องแบบว่า ไฮโซโก้หรู วัสดุอุปกรณ์คือ ดีมากจ้า พลาสติกก็แข็งแรงดี หนักเอาเรื่องนะเนี่ย มีน้ำหนักมาก นี่คุณสมบัติของเขานะคะ เครื่องปั่นอเนกประสงค์ความจุ 2,000 มิลลิลิตรนะคะ ใบมีดนำเข้าคุณภาพสูง มอเตอร์อุตสาหกรรม เร็ว แรง โถปั่นพลาสติกหนาพิเศษทนทาน ใบมีด 6 ใบมีด นำเข้าจากญี่ปุ่น ปั่นละเอียดแข็งแรง แล้วก็เฟืองป้องกันน้ำรั่วนะคะ มอเตอร์ทองแดง เหมาะสำหรับเชิงพาณิชย์ ขนาดเครื่องอยู่ที่ 22 คูณ 20 คูณ 46 เซนติเมตรนะคะ มีระบบความปลอดภัย 2 ชั้นคือ วงจรป้องกันกระแสเกินและ ระบบป้องกันมอเตอร์เสียหายนะคะ นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ สวยงามคุ้มค่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ จะลอง เอาไปปั่นดูนะคะว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้ทำเมนูอะไรดี นมมิ้นท์แล้วกัน เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูนมมิ้นท์ปั่นดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ลองเครื่องนะคะ
เราก็จะมาทดลองเครื่องปั่นสมูทตี้กันนะคะ เป็น แบบถอยออกมาใหม่เลยนะคะ เครื่องนี้ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมี นมนะคะ วันนี้เราใช้นมสเตอริไลซ์นะคะ แล้วก็ ใช้นมผง อันนี้เป็นนมแพะนะคะ อันนี้นมหมี น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวจะมาลองกันเลย ก็ยังไม่เคยใช้นะคะ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน เทลงไปเลย นมแพะ 1 2 3 4 5เป็นไงเนี่ย
ขอเติมน้ำแข็ง สีและทุกอย่างนี่คือใช่เลย ว้าว มีคน request จะกิน นมมิ้นท์นะคะ ใส่มิ้นท์เข้าไปนะคะ 3 ช้อน ดีเวอร์ ก็ประมาณนี้นะคะ รสชาติคือ เป๊ะเวอร์ ชิมอีก อร่อยอ่ะ ชอบ